สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ฉางอันออโตโมบิล ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่จากจีน ประกาศลงทุนในไทย เป็นเงิน 9,800 ล้านบาท และเตรียมยื่นขอรับการส่งเสริมจาก BOI เพื่อสร้างฐานการผลิตรถยนต์ EV พวงมาลัยขวาแห่งแรกนอกประเทศจีน เพื่อส่งออกทั่วโลก เพื่อตอกย้ำดันไทยเป็นฐานการผลิตหลักของโลก ทั้งนี้บริษัทตัดสินใจลงทุนจัดตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ เป็นแห่งแรกนอกประเทศจีน ด้วยมีเงินลงทุน 9,800 ล้านบาท ในการจัดตั้งฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวา โดยจะมีกำลังการผลิตในระยะแรก 100,000 คันต่อปี เพื่อตอบสนองความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งจำหน่ายในตลาดประเทศไทย และส่งออกไปยังกลุ่มอาเซียน เช่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ และแอฟริกาใต้ ซึ่งบริษัทฉางอันออโตโมบิล เป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า และระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ และเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับ 4 ของจีน ด้วยยอดขายกว่า 2 ล้านคันในปีที่ผ่านมา และมีสำนักงานใหญ่และฐานการผลิตหลักอยู่ที่มหานครฉงชิง อีกทั้งยังได้มีการร่วมลงทุนกับบริษัทฟอร์ดและมาสด้าผลิตในประเทศจีนด้วย โดยฉางอันออโตโมบิลกล่าวว่าการตัดสินใจลงทุนในประเทศไทยของฉางอันในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการส่งเสริมให้ประเทศไทย เป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลก อีกทั้งแสดงถึงความเชื่อมั่นของบริษัทที่มีต่อประเทศไทย ทั้งในด้านของโครงสร้าง ศักยภาพของตลาด นโยบายเชิงรุก ในการส่งเสริม EV แบบครบวงจร รวมทั้งซัพพลายเชนที่พร้อมรองรับการผลิต EV ด้วย และในช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมา ทางฉางอันออโตโมบิลได้ทำการเจรจาซื้อที่ดิน เพื่อก่อสร้างโรงงาน จดทะเบียนบริษัทในประเทศไทย ตลอดจนเตรียมการในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานภาครัฐ และยังเตรียมการในเรื่องของรุ่นรถยนต์ที่จะนำเข้ามาทำตลาด ซึ่งก็จะมีแต่กลุ่มรถยนต์ประเภท EV หรือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ทั้งไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด และ BEV เท่านั้น โดยจะไม่มีเครื่องยนต์สันดาปล้วน อย่างไรก็ตามกว่าที่บริษัทฉางอันออโตโมบิลจะเริ่มประกาศถึงแผนการทำตลาดของพวกเขาในเมืองไทย น่าจะต้องรอจนถึงครึ่งปีหลังของปี 2023 และกว่าที่ลูกค้าชาวไทยจะได้สัมผัสรถยนต์รุ่นต่างๆ อาจจะต้องรอจนถึงปลายปี 2023 กันเลยทีเดียว ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ